เชฟทำอะไรครับเชฟ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องต้นตระกูลวงศรีษา วันนี้เรามาดูที่นาของเรา อันนี้ไม่ใช่นะครับนี่ไม่ใช่นะ ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ต้นอะไรครับเชฟ เชฟปลูกอะไรครับ
ไม่รู้ครับ
ฟักทองมั้งเชฟ
หรอ
ครับ คันแทนาทองคำครับ
อยากลงไปเล่นน้ำจังเลย
ปลูกฟักทอง กำลังออกดอก ข้าวฟันหลอ เชฟต้องมาดำเพิ่มนะครับนี่ ข้าวไม่เกิด
เพราะว่ารู้สึกเหมือนข้าวน้อยมากแต่ตรงนั้นนะครับ ให้ดูตรงนั้นนะ
ครับ
มันเขียวอร่ามมากแต่ตรงเนี้ย น้ำมันน่าจะพัดแรง
น้ำท่วมครับ
เลยทำให้ ข้าวล้ม
นี่ครับ ผักบุ้งไม่ได้ปลูกนะครับ เกิดเองนะครับ นี่แตงไทยครับ แตงไทยครับ
หอยเฟอรี่
อ้าวนี่หญ้าตัวนี้
ฮะ
ต้นหญ้า
อ้าว
ไม่ใช่ต้นข้าวนะครับ
แต่บางตรงก็เป็นต้นข้าวนะ พอเชฟเราผักบุ้งขึ้นมาแล้วครับ ผักบุ้งเอาไปทำอาหารได้ไหมครับเชฟ
ได้
ได้
ไปผัด
ผัดผักบุ้งไงยาย
ผัดผักบุ้งไฟแดง
บอกเลยว่าปลูกผัก
โอ้ลงไปล่างคุณเจ้า
อ๋อ
โอ้ยก่อนให้รถหินหนักนี่นะ
เออสิดึงหน่อยนะลงไปสาวเห็นไหม
ยายหนักไหมเดี๋ยวถือให้ไหม
เดี๋ยวยายจะจับลงไป
นี่ครับ หน่วยกู้โลกครับ
ไปดูลงไป ดึงขึ้นมา พุ่งขึ้นมาลูก ลงไปเลย
เป็นแค่ใบ ใช่ไหม ไม่ใช่
มาถือพ่อจะลง ได้
โอ้ย ถอดรองเท้าเลยเหรอเชฟ พ่อเชฟ พ่อเชฟพ่อเชฟตรงนั้น
ไม่ได้กินไม่ได้ เอาเสือเสียม ไม่ใช่ที่เอาของมือพัน ลวกจิ้มแจ่ว
โอ้ รสจิ๊บเจียวเลยเหรอยาย
เออ
ยายพูดอย่างนี้เลยเหรอ โหอันใหญ่อันใหญ่เลยพ่อ นี่นะครับ ผักสวนครัวหากินได้ที่ ได้แน่นอนครับ บอกเลยว่าไม่อดตาย
ไปลวกจิ้มเฮ็ดน้ำจิ้ม น้ำจิ้มถั่วที่ยายเนื้อลวกนะ
อ๋อ
อร่อยเลยได้ไหน กินไหมล่ะยายตอนเย็นยายจะทำให้กิน
เอา
ฮะ
เอาเลย
เอาเลยใช่ไหม
ใช่
เออ
นี่ครับ พ่อครับพ่อเชฟครับ พ่อเชฟยึดตามหลักอะไรครับ
เศรษฐกิจพอเพียง ลกขึ้นไปได้ต้นนี้ ฟัง ซ้ายถึงแล้ว
มาในช่วงตอน สักประมาณ 10 โมง 11 โมงครับ บอกเลยว่าแดดไม่ค่อยมีไม่ค่อยร้อนนะพ่อเนาะ ลมเย็นๆสบายสบาย
ดูรองเท้าให้พ่อเทปหน่อย
เชฟ เชฟ
ปิดก่อนก็ได้